สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ติ่งแมคโครทุกท่านครับ วันนี้เราจะมา รีวิวดู ดูโดยรวมนะครับสำหรับ Sumitomo เอช เอช หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับคันนี้นะครับ ว่ามีอะไร รีวิวภายนอกให้ดูนะครับภายในเก่งก็ เคยทำไปบ้างแล้วนะครับเคยทำไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นของเสียเล็กแบ็คโคครับแห่งราชบุรีนะครับ ตอนนี้อยู่หน้างานครับอยู่ที่ อำเภอโพธารามนะครับเขาชะงุ้มนะครับ อันดับแรกดู serial กันก่อนเลยนะครับหลายท่าน ที่ถามถามนะครับว่า serial คืออะไรนะครับนี่ครับตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับ โดยมากรถทั่วไปก็จะอยู่ประมาณแถวนี้ครับ นะครับสำหรับคันนี้นะครับ อ่าข้างบนนี่เป็นชื่อรุ่นนะครับไม่ค่อยชัดนะ อ่า เอช เอช หนึ่งร้อยสามสิบขีดหกนะครับ แล้วก็บางคันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตัวถังครับ อ่าตอนนี้ตัว ตัวถังเลขตัวถังนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ที หก อ่า serial หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับก็จะตรงกับตัวนี้นะครับ นะครับผิดถูกยังไงทักท้วงได้ครับ อ่าส่วน โกเบนะครับจะอยู่แถวนี้ครับตัวเลขตัวนี้จะอยู่แถวนี้ครับ เป็นเลขตัวถังหรือว่า serial รถอะไรจะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็อันนี้ตรงนี้อันนี้เรียกแผ่นเพจครับ บางรุ่นนะครับเป็นบางรุ่นก็อยู่ตรงนี้นะครับ และบางรุ่นจะอยู่ตรงนี้ครับข้างใต้ประตูนะครับ โกเบก็จะอยู่ตรงนี้ก็มีนะครับต้องหาเอานะครับ ที่เรียกว่าแผ่นเพจหรือว่า serial รถนะครับ อ่ะเข้าใจกันไปนะครับเรื่อง serial เรื่องแผ่นเพจ ทีนี้มาดู ตรงนี้เป็นกรองแอร์ครับธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรตอนนี้เป็นการดึงอากาศภายนอกเข้ามานะครับนี่ ผมอุดไว้เลย <laughs> ไม่ไม่เอาอากาศภายนอกครับเพราะว่าเผื่อมีควันไฟควันอะไร นะครับ จะได้ไม่เข้าไปในเก๋งนะครับ อันนี้เป็นระบบ หม้อกรองแล้วก็ระบายความร้อนหม้อแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ อินเตอร์นะครับจะเห็นว่าคลักเลยนะครับ <laughs> รถอยู่หน้างานครับธรรมดาฝุ่นจะเยอะนะครับหม้อแบตอยู่นี่นะครับสองลูกแบตเตอรี่ อันนี้หม้อพักน้ำนะครับไว้เช็คน้ำไม่ขาด นะครับตรงนี้ก็น้ำปัดน้ำฝนอ่าปัดน้ำฝนมันจะแห้งครับ ปัดน้ำฝนแห้งครับ ก็มีเลอะบ้างนะครับเพราะว่ารถอยู่หน้างานตลอด ขนาด ช่างศูนย์ ช่างศูนย์ยังมาทีมาเช็คทีนึงเขาก็ว่าโห รถใช้งานอย่างเดียว ซึ่งมันก็ถูกต้องแล้วล่ะครับ <laughs> ไม่ใช้งานแล้วจะมีผ่อนเหรอครับ <laughs> นะครับรถอยู่หน้างานก็จะ มีเลอะบ้างอะไรบ้างครับ ตูดยังเลี่ยมครับ <laughs> มีรอยขีดข่วนไม้เป็นธรรมดานะครับ ตรงนี้จะเป็นระบบปั๊มอ่ะมาดูนะครับว่า เจ้าโม่ตัวนี้ ใช้ปั๊มอะไรนะครับเดี๋ยวผมหาดูก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นกองดักน้ำกองโซล่านะครับหนึ่งลูก นี่อีกลูกหนึ่งนะครับใหญ่สองลูกเลยนะครับเจ้าโม่ อันนี้จะเป็นกองไฮดรอลิกมั้ง นะครับกองไฮดรอลิกสามตัว อันนี้ก็กองโซล่าป่ะ นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นกองโซล่าครับนี่ครับ กองไฮดรอลิกอยู่ข้างในครับ แล้วก็ตัวนี้ นี่ก็ไฮดรอลิก เดี๋ยวดูปั๊มกันว่าใช้ปั๊มอะไรนะครับเจ้า โม่ร้อยสามสิบนะครับ โอ้แทบไม่เห็นแผ่นเพจเลย <laughs> นี่ครับ ไม่เห็นตานะครับ เป็น เค พี เอ็ม นะครับ เค พี เอ็ม นะครับตัวหลักเลยคือ เค พี เอ็ม นะครับ นี่คือปั๊มของเจ้าโม่นะครับปั๊มไฮดรอลิกครับ อย่างที่บอกครับ อยู่หน้างาน ฝุ่นจะเยอะหน่อย มีช่องระบายลมตรงนี้ ซึ่งระบายความร้อนตรงนี้ก็ดีนะครับ พอลารถทำงานติดเครื่องนะครับ ลมจะออกมาตรงนี้แรงเลยครับ มันก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ เอ่อเรื่องความร้อน ไม่ค่อยมีปัญหา สำหรับรถใหม่บ้านเรานะครับร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ ตรงนี้ก็เป็นเก๊ะ เก๊ะเก็บของครับใช้กดนะครับ มีอ่า ปั๊มดูดน้ำมันมาให้นะครับ นะครับมอเตอร์ดูดน้ำมันนะครับ อยู่ข้างล่างครับ ใช้ดูดน้ำมันจากถังได้เลยนะครับไม่ต้องปั่นครับ นะครับ แต่เกะใส่จระบี ลำบากหน่อย <laughs> นี่นะครับสวิตช์เปิดดูดน้ำมันนะครับ อันนี้สบายครับมีมาให้นะครับ ใช้กดนะครับสวิตช์กุญแจ นี่นะครับกดปุ๊บนะ เวลาเราก็หมุนบิดล็อก นี่ครับล็อกจะกดไม่ลงนะครับ ก็ดีครับสะดวกสบายน้ำมันไฮดรอลิกดูตรงนี้ครับ เอ๊ะ ไม่ใช่โทษทีนี่น้ำมันโซล่า <laughs> น้ำมันไฮดรอลิกอยู่ข้างนู้นนะครับข้างถังครับ นี่ครับปั๊ม กิบกิบ อ่าป้ายกระดาษยังอยู่นะครับ ของยี่ห้ออะไรผม ไม่แน่ใจ อ่านไม่ออก นี่นะครับปั๊ม N A B T E S C O นา เนปเนปเนปทิโก้หรือเปล่าอะไรสักอย่างนะ <laughs> แต่ก็ระบบดีครับนิ่ม control ก็นิ่มนะครับชุด control อ่ะดูเครื่อง เจ้าโม่ร้อยสามสิบใช้เครื่องอะไรนะครับ ตัวนี้ก็มีกุญแจแล้วครับ ดูขุมพลัง ทันแทน เป็นไง <laughs> บอกแล้วรถอยู่หน้างานเครื่อง Isuzu นะครับ เดี๋ยวผมวนมาเท่านี้มันจะได้ไม่กลับหัว อินเตอร์นะครับ <coughs> Isuzu สี่ เจ เจ หนึ่ง X เครื่อง สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับ เอ็กซ์ เค เอส ขีดศูนย์สาม Isuzu สี่อ๋อโทษที สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับ เครื่อง จี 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 สี่ เจ เจ หนึ่ง ครับ เป็นอินเตอร์ครับ เครื่องอยู่โอ้รถอยู่หน้างานนะครับ ก็จะ มีฝุ่นมีอะไรนี่คอมแอร์ครับ ตั้งแอร์ข้างบนตั้งสายพานข้างบนง่ายครับ ท่อไอเสียครับ เทอร์โบครับไม่ใหญ่นะครับเทอร์โบอ่า ตัวเนี้ยตัววัดน้ำมันเครื่องสังเกตจากตัวน้ำน้ำมันเครื่องเนี้ย เป็นคล้ายๆของ All New ครับ เครื่องตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัว ตัว All New สามพัน ไหม นะครับ เครื่อง Isuzu ที่ใช้กับ All New สามพัน นะครับสี่สูบนะครับ หรือ สองพันห้าร้อย เนี่ยแต่ผมสังเกตแล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยตัวดึงฝุ่นเนี้ยมันเหมือนของ All New นะครับแต่ D-Max ไม่แน่ใจว่า ใช้แบบนี้หรือเปล่านะครับ อ่ะชักแล้วดูหน่อย ไม่ขาดหรอกครับส่วนมากเขาจะเติมเกินตลอด แต่สายเนี้ย อ่อนไปหน่อยนะครับทำมาอ่อนไปหน่อย ชักเข้าชักออกยาก ความร้อนไม่มีปัญหาเลยครับ ระบบนิ่มมากครับคันนี้ ครับ ปลายท่อจะใหญ่ไปไหนเนี่ย <laughs> ครับ ตรงนี้เป็นกระจกบานใหญ่นะครับข้างประตู อยู่หลังบูไหม เจ้าโม่ร้อยสามสิบ เอส เอช หกนะครับ วงกี่ใหญ่มากประมาณหนึ่งเมตรครับ กว้างนะครับ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณที่ดูคลิป มาจนจบนะครับกับเจ้าโม่ อ่ะ ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังเสียงนะครับ ฝากติดตาม ติ่งแมคโครด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงแล้วก็ลากันไปเลยนะครับ เปิดสวิตช์ หน้าจอจะขึ้นนะครับสวย ติ่งแมคโครลาไปก่อน สวัสดีครับ